ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสอนทำบั๊กยิงหัวไม่ตายนะครับ ต้องอัดตัวเท่านั้นนะครับ ก็ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะครับเดี๋ยวเราเปิดเสียง โอเค บั๊กของเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในโซนยิงแล้วนะครับ นะครับ เราก็ใส่ปืนไป นายมาในโซนยิงมา ปงปงเฮ้ย โอ้โหไปเก็บไฮไลท์ หัวแตกไปแล้ว มาอย่างนายเข้ามาอย่างเฮ้ย ลัดช็อต เอ้า ติ มึงยิงทำไมเนี่ย นี่นะครับ ไม่สามารถยิงหัวได้นะ เอาเดี๋ยวดู เฮ้ย นายลองยิงหัวพี่ดิ หัว <laughs> อย่ายิงตัวสิ พี่กำลังไป พี่กำลังวิ่งไป บั๊กนี้ไม่สามารถยิงหัวตายได้นะครับ นะครับ นะครับ ยิงครับ ยิงหัวครับ เฮ้ย พี่ damage ติดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะยิงเราตายได้ อันนี้ใครที่รู้แล้วก็ยินดีด้วยครับ อันนี้ผมมาบอกกับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เว้ย โดนยิงตัว โอเค ถ้าอยากดูในมุมอีกคนหนึ่งละ นายเดี๋ยวแป๊บนึง พี่ไปเอาค้อนมาก่อน อย่างแรกเราก็ต้องไปเอาค้อนมาก่อนนะ เอ้า กดออกมา <laughs> โอ้ย เวรกรรม ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนรอก่อน ทักบอกน้องเราแป๊บนึงนะครับ เราจะเล่น AW กับอันนี้นะครับ นายอยู่ข้างในนี่แหละ ครับ เราก็จะไปเอาเหรียญนะครับ เขาเรียกอะไรอะ ค้อน โอเค ไป เข้าไปในเกมกันเลย ไปนาย มาอยู่ในเกมแล้วเราก็ถือค้อนตุ้ยนุ้ยนะครับฟังเสียงมันนะ เห็นไหมตุยนุ้ยตุยนุ้ย ค้อนตึงๆนะครับ นายเข้ามาข้างในยัง มาโกดังที่พี่ให้นายขึ้นไปข้างบนอะ ไหนมายังวะ นี่หัวแตกไปดิ อย่าหยอง อย่าหยองเฮ้ย อย่าหยองเฮ้ย นี่หยอง โอ้ยน้องเรา มานี่นะโอ้ยพี่โดนแล้ว โป้ง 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 นายมายังนาย เฮ้ยเฮ้ยใครเกิดขึ้นหน้า เอ้า นี่มันเดือดจังวะตรงนี้ โอเคนายมาเร็วมาข้างหลังนี่มาข้างหลังนี่ เฮ้ยโอ้โห อุ้ยมันจะตายอยู่แล้วไม่โดนนายเก็บมัน เก็บมันพี่กำลังไปช่วยจะได้ทำคลิป โอ้โหมึงมา ทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะ ไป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  นี่นะครับเรา ใครที่รู้แล้วนะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวย ยืนเฉยๆ บั๊กนี้เป็นบั๊ก เรียกว่าหัวอมตะแล้วกันนะครับ ก็คือแบบเนี่ยดูดิยิงไม่ตายนะครับ ยิงยังไงไม่ตายนะ แต่บั๊กนี้ทางแก้ก็คือ ตัวนะครับ นี่ มึงจะห้าวเกินไปแล้วนะมึงอะ ดูด้วยพี่มันคนก้มยิงเก่า นายมายังนาย บั๊กนี้ไม่สามารถยิงตายได้นะครับถ้ายิงหัวถ้าต้องยิงตัวเท่านั้น ไหนเอ่ย เราไปดูน้องเราเล่นกันนะครับ ว่า เพื่อนยิงหัวเอ้ยไอ้นี่ เอ็งห้าวเฮ้ย เฮ้ยบะ damage bug นะครับ เกินไปเอ้ยอะไร อะไร อะไรอะไร
ไอ้สัส
น้องเรายิง ยิงกูทำไมเนี่ย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนายเฉยๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไอ้หนู ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คือแบบไม่ตายนะครับยิงหัว โดนระยะใกล้เห็นไหม damage ขึ้น6ไม่มีวันตาย ยิงหัวไงก็ไม่ตาย เฮ้ย เออสวยเอ้ย นายเอามาที่รับปืนหน่อยเร็ว ยืนคู่กันยืนคู่กัน โอเคมีท่าสวัสดีป่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แน็กสำเพ็งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไม่โดนเลยครับ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้คลิปสั้นเกินนายออกไปเอาค้อนมาไป เอาไปค้อนมาตีหัวพี่ไป คลิปนี้เราจะ เล่น วิกเตอร์ครับแต่เราไม่ได้เล่นวิกเตอร์เดี่ยวนะเอ้ยคู่นะ เราจะเล่นเดี่ยวนะครับ จะให้ดูประสิทธิภาพของวิกเตอร์กระบอกเดียวนะครับเฮ้ย แตกหนึ่ง โอ้โหไม่แตกนะ ผมเกือบตายอะ วิกเตอร์กระบอกเดียวนี้แบบงัดหัวง่ายมากเลยนะระยะกลางอะ ก็บอกเดียวเฟียวงอนครับ ไหนนี่ข้างหลัง ภูมิยาเนี่ย โอเค ไอพวกข้างล่างมันก็ยิงหัวเราอยู่นะครับ แต่เผอิญมันไม่รู้นะว่าเรา คือ บั๊กนี่คือแบบ สุดของสุดนะครับ บั๊กนี้เหมือน GM จะไม่แก้นะครับ ส่วนบั๊กอมตะกับบั๊กไอวอลนะครับ ตอนนี้พี่ลองทำดูนะครับ ก็คือมันทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า GM น่าจะทำการแก้บั๊กไปแล้วนะครับ อันนี้พี่ก็ต้องขอโทษแฟนๆที่มาให้พี่ทำบั๊กอมตะด้วยนะครับ พี่เคยเล่นตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าพี่ไม่อยากเอาลงนะครับ เพราะว่ามันจะเกรียนเกินไปนะครับ ไหนลองเล่นคู่ดิวิกเตอร์เนี่ยจะ แน่ อันแน่ สำหรับคลิป อื่นนะครับ ใครที่อยากจะให้พี่ทำอะไรต่อก็สามารถเม้นมาบอกมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่แฟนเพจแน็กสำเพ็งนะครับ ในFacebook นะครับ หรือไม่ก็ ทักมาใน ช่องแน็กสำเพ็งก็ได้นะครับ พี่เข้าไปตอบ ดูครับ กระบอกเดียวจะเข้าเท่าไหร่ กระบอกเดียวเข้า10นะครับ ถ้า2กระบอกมันเข้าแค่ทีละ3นะ วิกเตอร์มันดีอย่างหนึ่งครับ เล่นกระบอกเดียว ไหนนายมาใหม่ดินายมาใหม่ดิ นี่ก่อนเราไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับ เราจะมาทดสอบวิกเตอร์2กระบอก vs กระบอกเดียวนะครับ อันนี้อยู่ตรงนั้นแหละ เห็นไหมครับ 3 2 4 เห็นไหมครับ กระบอกเดียวมัน แล้วมันรูดขึ้นง่ายกว่าด้วยนะครับ กระบอกเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ